สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ที่มีความหมายเหมือนหรือคล้าย แล้วก็ความหมายตรงกันข้ามนะครับ เราก็มาเริ่มเลยนะครับ well being well being ตัวนี้หมายถึงอยู่ดีกินดีนะครับ มีความสุขสบาย คำเหมือนก็คือ rich rich ที่แปลว่าร่ำรวย wealthy wealthy ตัวนี้ออกว่า wealthy นะครับ ความหมายคือมั่งมีหรือมั่งคั่ง ส่วนความหมายตรงข้าม ก็คือ poor poor ที่แปลว่าขัดสนยากจน หรือ needy needy อันนี้แปลว่าขาดแคลน ขาดแคลน ต่อมาครับ decrease decrease อันนี้หมายถึงลดลง ความหมายเหมือนหรือคล้ายก็คือ reduce reduce ก็แปลว่าลดลง decline decline อันนี้หมายถึงความเสื่อมหรือแย่ลง ส่วนความหมายตรงข้ามนะครับ expand expand อันนี้ก็จะมีความหมายว่าเจริญรุ่งเรืองนะซึ่งตรงกันข้ามกับความเสื่อมหรือลดลง อีกคำหนึ่ง growth growth ตัวนี้อย่าลืมเอาลิ้นแตะที่ระหว่างฟันล่างกับฟันบนนะฮะเวลาออกเสียง growth หมายถึงการพัฒนา ต่อมาครับ call out แต่เวลาเจ้าของภาษาเขาออกเสียงเขาจะออกว่า call out call out ก็คือพูดเป็น linking ติดกันนะครับ ความหมายก็คือตะโกนเรียกนะหรืออีกความหมายหนึ่งที่นิยมพูดอยู่ในข่าว ตอนนี้ก็คือเชิญให้ออกมาสู้ ก็คือเชิญชวนให้ออกมาช่วยกันสู้ call out นะครับ ความหมายเหมือนหรือคล้ายกันก็คือ shout out shout ที่แปลว่าตะโกนนะ shout out ตะโกนเรียก อีกคำหนึ่ง call down call down อันนี้ก็แปลว่าเชิญให้ออกมาสู้เหมือนกันนะครับ ส่วนความหมายที่มีความหมายตรงข้ามก็คือ drive out drive out นะ drive แปลว่าขับ out ออกไปก็คือขับไล่ drive out ต่อมาครับ pageant pageant อันนี้จะหมายถึงการประกวดนะครับ pageant ความหมายคล้ายกันก็คือ display display ที่แปลว่านำเสนอหรือ เอาออกมาโชว์ เอาออกมาแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะ display ส่วนคำที่มีความหมายตรงข้าม ก็มีคำว่า hide hide อันนี้หมายถึงซ่อนนะซ่อน conceal conceal หมายถึงปกปิดนะครับ ปกปิด ต่อมาครับ evacuate ตัวนี้ evac นะครับ evac ต้องเอาริมฝีปากล่างแตะกับฟันบนนะครับ ออกเสียงเป็น evacuate evacuate แปลว่าอพยพ หรือทำให้ว่างเปล่า ความหมายคล้ายก็คือ clear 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 ที่หมายถึงเคลียร์พื้นที่ทำให้ว่าง empty empty ตัวนี้ไม่ออกเสียงตัว p นะครับ อย่าออกว่า empty นะครับ ออกว่า empty empty แปลว่าว่างเปล่า ความหมายตรงข้ามก็คือ full full f u l l full ที่แปลว่าเต็ม หรืออิ่มก็ได้ stage stage อันนี้แปลว่า ฉากเวที หรือแปลว่าระยะเวลาก็ได้นะความหมายคล้ายก็คือ period period อันนี้แปลว่าช่วงเวลา หรือ phase phase ตัวนี้จะออกเสียงคล้ายๆ face ที่แปลว่าหน้านะแต่ phase ตัวนี้คือ phase แปลว่าช่วงหรือระยะนะครับ ความหมายตรงข้ามเนี่ย ผมค้นดูแล้วไม่มีนะครับ ต่อมาครับ set out set out แปลว่าเริ่มออกเดินทาง set out ความหมายคล้ายก็คือ start นั่นเอง start ที่แปลว่าเริ่ม หรือจุดเริ่ม ส่วนความหมายตรงข้ามก็คือ end point end point แปลว่าปลายทาง ปลายทาง หรือ terminal point terminal point นะแปลว่าปลายทาง ต่อมาครับ concern concern เกี่ยวข้องหรือกังวล ความหมายคล้ายก็คือ involve involve อันนี้ก็แปลว่าเกี่ยวข้อง หรือ anxiety anxiety อันนี้ก็กังวล แปลว่ากังวล worry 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 ก็แปลว่ากลุ้มใจนะครับ worry ส่วนความหมายตรงข้ามก็คือ calm calm สงบ ต่อมาครับ sentence sentence อันนี้แปลว่าประโยคที่เราคุ้นเคยกัน แล้วก็มีอีกความหมายหนึ่งแปลว่าตัดสินนะครับ ตัดสิน ก็มีความหมายคล้ายก็คือ decision decision พิพากษานะครับ หรือ judgment judgment ตัดสินใจนะครับ ความหมายตรงข้ามก็ไม่มีนะครับ ต่อมาครับ arrest arrest แปลว่าการจับกุมนะการจับกุม ความหมายคล้ายก็คือ seizure seizure นะก็แปลว่าการจับกุมเหมือนกัน หรือ confinement confinement นะอันนี้แปลว่าการกำจัด confinement ส่วนความหมายตรงข้ามก็มี freeing free ที่แปลว่าอิสระนะ freeing ก็แปลว่าอิสระ หรือ release release ปลดปล่อย ตัวนี้ release เนี่ยอย่าออกเสียงเป็น release นะครับ ต้องออกเป็นปากกลมๆ release ต่อมาครับ bait bait แปลว่าเหยื่อ ความหมายคล้ายก็จะมีคำว่า อันนี้สำเนียงอังกฤษนะฮะ ออกว่า lure lure แต่ถ้าอเมริกันเขาจะออก lure lure จะเพี้ยนไปนิดหนึ่งนะครับ แปลว่าเสน่ห์หรือแปลว่าเหยื่อล่อ ส่วนความหมายตรงข้าม repel repel อันนี้แปลว่าตีตัวออกห่างนะตีตัวออกห่าง หรือแปลว่าขับไล่ก็ได้ ต่อมาครับ violate violate ตัว V ก็ต้องเอาริมฝีปากล่างแตะฟันบน violate แปลว่าฝ่าฝืนหรือละเมิด ละเมิดนะครับ ความหมายคล้ายก็มี outrage outrage ตัวนี้อย่าอ่าน outrage นะครับ ต้องอ่านว่า outrage แปลว่ากระทำรุนแรง outrage แปลว่าข่มขืนก็ได้นะครับ ส่วนความหมายตรงข้ามก็มี obey obey แปลว่าเชื่อฟัง บางครั้งเราฟังคนอเมริกันพูดกับคนอังกฤษพูดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ตรงนี้ก็รู้ไว้นิดหนึ่งว่าบางคำสำเนียงมันก็เพี้ยนระหว่างอเมริกันกับอังกฤษนะครับ วันนี้ก็เอาศัพท์ที่น่าสนใจนะมีทั้งคำเหมือนแล้วก็คำตรงข้าม คืออันนี้บางทีมันอาจจะไม่เหมือนเป๊ะหรือตรงข้ามเป๊ะนะครับ ก็คือเอามาศัพท์มาให้น้องๆเพื่อนๆเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ได้ออกเสียงวิธีการออกเสียงอะไรอย่างนี้นะครับ ให้ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษา ซึ่งแน่นอนละเราอาจจะพูดไม่เหมือนเป๊ะนะครับ แต่ก็พยายามทำให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ